มารอชมรถด่วนพิเศษ Taksinarath 32 นะครับ กำลัง เข้าสถานีบ้านโป่ง ซึ่งวันนี้นะครับเรียกว่า มา เกือบตามเวลาเลยครับเนี่ยครับพระอาทิตย์ยังไม่ทันขึ้นเลยครับ เพิ่งจะเริ่มมีแสงนะครับพระอาทิตย์ยังไม่ทันขึ้นเลยแล้วก็นกเพิ่งร้อง เพิ่งออกบินหากินนะฮะ เข้าบ้านโป่งช้าอยู่แค่5 นาทีนะครับจริงๆออกราชบุรีมาตามเวลาด้วยแต่ไม่แน่ใจว่าไปสะดุดตรงไหนนะครับเลยช้าเพิ่ม5 นาที แต่ถ้ามาแบบนี้นะครับน่าจะถึงกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางตามเวลาได้ ก็แสดงให้เห็นนะครับเวลาทางโค้งนี้ ขับรถ สามารถทำเวลาได้จริงนะครับ อย่างคลิปที่ผม มาถ่าย 44 นะครับ เมื่อตอนตี 2ที่ผ่านมาเราก็เข้าตามเวลาครับ นี่32ก็เข้าตามเวลาอีก ขบวนหนึ่งก็ช้า คนละนิดคนละหน่อยนะครับมีทั้งช้ามากช้าน้อย แต่ก็จะมีแค่ว่า172นะครับกับ38วันนี้จะช้าเยอะหน่อย ซึ่งเป็นเหตุ จำเป็นนะครับเนื่องจากน้ำยัง ท่วมที่นราธิวาสอยู่ รถไฟบรรเทาความเดือดร้อนโดยการเอารถบัสนะครับไปรับส่ง ตามสถานีต่างๆ ก็เลยทำให้รถออกต้นทางยะลา ล่าช้า
ที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่ง
วัน 32จากที่เคยต้องถึงบ้านโป่งครับช่วงสายๆ
ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง
9 โมง 10 โมงวันนี้ก็ถึงแค่6 โมง
โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถ
ครึ่งแค่นั้นเองเนี่ยผู้โดยสารหลายท่านก็ยังไม่ตื่นเลย
และระมัดระวังอันตรายด้วยครับ โปรดสถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งทางขึ้นลงทางด้านขวาและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษ Taksinarath ขบวนที่32รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ จุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งมาแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายาสถานีบางกะปิเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทางและหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
สำหรับผมนี่เรียกว่าไม่ต่างจากการตามเวลานะครับช้าแค่5 นาทีนี่ มาช้าช่วงนี้ว่ามีการก่อสร้างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าทางคู่เสร็จ เปิดเต็มระบบเมื่อไหร่นะครับ มีระบบอนุสัญญาณ ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับ มาควบคุม รวมถึงเส้นทางนะครับ จุดก่อสร้างต่างๆนะครับ ส่งมอบงาน 100% นะครับ แล้วก็ จะทำเวลาได้ดีกว่านี้อีกครับ อันนี้แค่ เพิ่งเริ่มนะครับ กับการใช้ทางคู่แล้วก็ ระบบอนุสัญญาณแบบ เป็นค่อนข้างจะเป็นแมนนวลอยู่ครับ แม้ยังใช้คอมพิวเตอร์นะครับในการออกตัวทางสะดวกแต่ก็ถือยังเป็นแบบระบบแมนนวลอยู่นะครับ